หน่วยงามอีหลีพี่น้องสำหรับบักถั่วพูสีม่วงนี่เห็นบ่เนี่ยงามคัก หน่วยกำลังใหญ่กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาอัปเดตถั่วพูสีม่วงที่ปลูกไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ หมากมันก็กำลังใหญ่กำลังงามพี่น้อง จากรอบก่อนที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันกำลังเป็นดอกเป็นหมากน้อยๆเนาะครับ รอบนี้หมากมันก็ใหญ่แล้วพี่น้องก็พอทยอยเก็บกินได้แล้วเดะแต่ว่าก็ยังบ่ทันใหญ่พอนะครับก็เลยปล่อยไว้อีกจักหน่อยจั่งสิได้เก็บพี่น้อง เครือก็บ่ทันใหญ่ทันหลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นหมากมาพร้อมกันกับเครือเนาะ มื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องที่มักการปลูกได้เบิ่งจะวางจะข้าวเนาะครับสำหรับถั่วพูสีม่วงนะพี่น้อง ก็สิถ่ายแต่ละพุ่มแต่ละอันให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะครับนี่พุ่มนี้พุ่มนี้ก็ผมก็จะถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องก็เบิ่งก็ไอ้ติดตามเอาครับ